กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป่าอาสมองสุบอนสุขูสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับส่องชะนีป่าบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้หัวลมออกพี่น้องลมพัดอยู่วีวีอยู่ตื่นเช้ามาลมอยู่อึนๆอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เฮามานา มาเบิ่งสวนยาก็เท่าแม่พี่น้อง สวนยาก็เท่าแม่อยู่หน้าพี่แหละมาสองคนก็เท่าแม่เนาะเท่าแม่เป็นสวนมาเป็นบ่มีโม่เพิ่นว่า บ่มีโม่สุมา โอ้ยหูดับ เท่าแม่เพิ่นก็พังทำไมอุ้มอุ้มอยู่ในพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย อุ้มอุ้มอยู่ในพุ่นแหละ สวนยาเพิ่นน่ะนี่พี่น้อง สวนยาทำแม่เพิ่นมาปลูกยาไว้ยาใส่ข้าวหมากเพิ่นนั่นแหละมันยายังดอก
สบายดีพี่น้อง พบกับแม่ชื่นอีก
แม่ บ่ได้หาเฮ็ดโบสมาบ่
แล้วแม่ก็บ่ได้หรอก
โอ้ สวนยาใส่ข้าวหมากเพิ่น
เสียที่บ่ได้เอาเสียมมานำ
นึกว่าจะเอาเสียมมานำนะ
ไม่เอา ลืม ว่าเขามาหากิน
เอ้างัวกันยังข่าวได้ป่ะยาย
จะเข่าหน้าใจยังวะ
โอ้ ป้าใหญ่เติบเลยเนาะยายเนาะ ยายอันพักเสียนเจ้าน่ะเป็นหมากปะล่ะนี่
หมากก็เป็นอะไร
ให้มันแก่แล้วเมื่อวานอยู่เฮือนเนาะแม่เนาะ เพราะว่าอยู่เฮือนเฮาก็สิอันแม่เฮาสิเก็บได้ไหมเด้อ
เก็บโลด
เก็บผักเสียนก็เด้อพี่น้อง เก็บเมื่อคันสมก็เด้อหาบ่หลายได้พี่น้องเอ้ยบ่หลายปานใด บ่หลายเฮาก็สิ เก็บใส่ บรรยากาศพี่น้อง ยายจืดกะ เฮาก็สิเก็บอันนั้นพี่น้องเอ้ยเก็บผักเสียนก็เด้อบ้าน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตื่นเช้ามากค่ะพากันออกมาให้มาลาพี่น้องเอ้ย
เขาเขียนกำลังเกิด
ผักเสียน แม่มีแต่ยอดงามๆแม่เอ้ย
บรรยากาศยังเศร้าโศก สอดจงนกมองหาพี่น้องเอ้ย
มองหาไผเด้พี่น้อง
โอ้ยเด้น้ออยู่ในนาอยู่ในดงเราบ่มี ดอกคนหน้าจ
บ่มีคนจ้อย
ร เบิดบ่มีคน เสียงปากกับบไดมีมาตะกี้เข้าอยู่แซวแซวน้ำเทียงนี่
แม่น
ไม่ง่ายจริงบ่อยากมาผู้เดียวกันนี่เด้
ติดขยะบ่แม่
ย่านแม่มาผู้เดียว
เก็บผักเสียนมาคั่นสม
เก็บเอา เนี่ยแหละสิป้าแม่สิพาไปนะ
ไปใช่แม่
ไปคนแล้ว ไปหัวไปห้องคนแล้ว
เอาไปหัวไปห้องพี่น้อง ไปหาคุดเขียดปะแม่ บ่ได้คุดนั้นพักบ่
เสียมบ่ได้เอามา
เอาแต่ผ้ามาบ่
เออ
เสียมบ่ได้เอามาว่าซั่นพี่น้องเอาแต่ผ้ามา ก็คุดบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง บรรยากาศลมๆหนาวๆยาเพิ่นก็ใส่ข้าวหมากอะไรพี่น้องเอ้ยบ่แม่นยาอย่างอื่นดอกยาเพิ่นน่ะ เพิ่นจะมารักษาอยู่ในนี่ เพิ่นมักใส่ยานำเมาๆจักหน่อย เขี่ยวไม้กระต่วยกระต่วยความสุขของยายจื้นพี่น้องเอ้ย เมื่อเฮาก็พาเพิ่นมาเพราะว่าเพิ่นบ่อยากมาผู้เดียวเพิ่นน่ะเพิ่นย้านแล้วมันมีแต่ป่าแต่โคกเนาะบ่มีอันแบบว่าบ่มีคนสิเข้ามาได้แถวนี้พี่น้องเอ้ย ป่าแต่โคก
ตะกี้ก็มาปลูกยากะ คันยาแก่ยาหยังกะซอยไปให้แม่ใหญ่นวลอยู่
แม่นแม่ใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็มักได้แม่ใหญ่นวล
มาก แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่อยู่แหละก็แม่ใหญ่จื้นก็สิเกี่ยวผู้เดียวนี่แหละ
<coughs> ปีกายนี่ก็ซอยไปให้เพิ่นเพิ่นก็ไปใส่ข้าวหมาก ปีนี้เพิ่นบ่อยู่ใส่แม่ใหญ่จื้นก็สิเกี่ยวผู้เดียวแม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยคนเฮานะ
แม่ใหญ่จื้นก็สิเกี่ยว
เหลือไว้แต่ความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอ้ย ไผคือกันนั่นแหล้วทำดีไว้เหลือไว้แต่ความคิดฮอดคิดถึงคือกัน
แม่จื้น แม่ยาจื้นมาเห็นยาแม่จื้นก็ตำหัวใจ
แม่น
ตำใจ
เคยอันซอยไปเพิ่นเกี่ยวเด้เพิ่นมักได้ ยามเมา
ตามจิตตาม ใจ โอ้ยเท นอ บอกคือเก่าผู้ฟังเอ่ย แม่ยาจื้นก็บ่อยากรับเนาะแค่ไหนสิหาย พี่น้องเอ้ย
เว้านัวหัวหมวนไปเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าถือสาเด้อ
เพิ่นกาแม่ยายจื้นกับป้าล้ำได้พี่น้อง
ไปล่ำอีกบ่
ป้าล้ำ
โอ้
คือว่าแม่ยายจื้นเป็นบ้ากะว่าเด้อ ลูกหลานว่ามาล่ำให้ฟังแน่กะล่ำ แท็กซี่ถูกทานขอโทษขออภัยหลายๆเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ยายจื้นนี่ อยากเป็นคนดื้อเนี่ยได้ บ่ปานใดบ่ แม่ยายจื้นอยากเป็นคนดื้อเด้อพี่น้อง เป็นคนบ่อยากพังความลูกความหลานปานใดได้ แม่ยายจื้นอยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดอยากไปก็ไปอยากล่ำก็ล่ำอยากร้องก็ร้องพี่น้องเอ้ย FC กระตักเตือนแม่ยายจื้นเบิ่งแน่กันแม่ยายจื้นดื้อแบบใดก็ได้ แม่ยายจื้นสิพังความ FC ผู้ใด บอกแม่ยายจื้นมาในเด้อพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกล อย่าป้าอย่าถิ่มแม่ยายจื้นเด้อในรักก็ให้กดเบิ่งจนจบคลิปเด้อพี่น้องกดเบิ่งแม่ยายจื้นนาน อย่าถิ่มอย่าไล่อย่าล่าอย่าปาอย่าปล่อยแม่ยายจื้นนะพี่น้อง ต้นแม่ยายจื้นแน่ คลิปได้กระกดเบิ่งจนจบเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ยายจื้นเพิ่นกำลังสิจิ้มเอาเบี้ยยาไปปลูกพี่น้องเอ้ยเบี้ยยาหลายหลาย เนี่ยเต็มอยู่มันแต่เบี้ยยาหน่อย เพิ่นเอาในมาหว่านไว้ เพราะว่าอันนี้มันสิเป็น คอกงัว คอกงัวเฮาเนาะ มันก็เลยสิงามเนี่ยจักหน่อย
โอ้ย
เนี่ย
น้ำบดกระบอกเปียกเอ้ย
ยังแม่
บดกระบอกเปียก
<laughs> น้ำนะ น้ำหดกระบอกเปียกพุ่นนะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่ตามตรง ตามป่าตามโคกเด้อ เพิ่มเบื่อเพิ่มนายเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาก่อนเด้อ นี่
ตอนนี้แม่ยายจื้นอยู่โคกอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยตอนเช้าๆแนวนี้
อยู่โคกอยู่ป่าบรรยากาศยามเช้าๆพุ่นนะ
ยังอยู่โคกอยู่ป่าอยู่นี่เบิ่งแน่พี่น้อง แม่ยายจื้นอยู่ไสก็มาเพาะมาเฮ็ด ดื้อบืนไปยามเช้าก็ได้
แม่นบ่ได้อยู่ได้เศร้าหรอกพี่น้องเอ้ย
อยู่เฮือนอยู่ซ่าน
เบิ่งบรรยากาศยามอยู่โคกอยู่ป่าพี่น้องอย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อยาย ยายเอ้ย สิปลูกจักเบี้ยนี่นะ
จ้า ปลูกพะน้ำมันนี่แหละ ปลูกหญ้ากับปลูกหญ้าย่ามมื้อเช้า
แม่น เอาเขาต้องปลูกยามตอนนั้นสมัย
สวยมากแล้วมันก็คือสี
ที่สิเหย้าแดดวะ
เหี่ยวเบิดบ่รู้ตัวเนี่ยได
เจ้าก็เอาขี้ดินใส่สิละลาย
จิ้มดินก็บ่อยากได้ปานใดซ้ำนะ
มันบ่คือเสียมแน่เนาะ เอาผ้ามาจิ้มพี่น้องเอ้ยยายจื้นเฮา
แม่ก็ลืมผ้าแม่ก็ลืมเสียง
<laughs> ว่าฟิตว่าถืออีกต่างหากพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็สิว่าเพิ่นเว้าถืออะไรเงี้ย อันแม่จิ้มมันมาปลูกหยังมันก็งามสำนั่นแหละ
มันเกี่ยวบ่เบิด
มันเคี่ยวบ่เบิดว่าซั่นมันเคี่ยวบ่พอ
มันสิบ่พอเคี่ยว
ส่วนยาบักใหญ่สิบ่พอเคี่ยว ยายคือสิเคี่ยวพิลึกพิโลแท้ คือว่าแหละเนาะนั่งกอกติดกอกต่อแต่ละมื้อ
จื้นคันนี้แน่กะให้คน
เออเขามีแน่ยายก็ไปเอาไปให้คนเพิ่นว่า ให้จิ้มเพิ่นบ่ได้เคี่ยวผู้เดียวพี่น้อง ไปให้คนเพิ่นว่า
ให้คนขอ
จะตอนแล้วแม่
ต้นสองสามต้น คันนี้แน่กะเห็นเขาคอปฏิต้นเขา
แม่นเอาให้เขา
ให้เขาไปน้ำ
แม่นพอเฮาปลูกได้เนาะแม่เนาะ
ปันกัน แม่จื้นก็เป็นคนแนวนี้
ให้จื้นเป็นคนแนวนี้เพิ่นน่ะ
ไปคอดอกถ้ามันย่างไม่ให้จื้นก็ให้
มันก็ได้คอคำมันย่างไงจื้นก็เอาให้เพิ่นว่า
จื้นบ่เป็นคนขี้ทีพี่น้อง แม่ยายจื้นบ่เป็นคนขี้ทีพี่น้อง
ว่าก็บ่ได้ขี่ถี่แล้วเนาะมื้อหนึ่งขี่จักเทื่อ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
หักขี้เหนียว หักขี้เหนียวพี่น้อง ว่าเรื่องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องว่าที่บ่สุภาพเนาะ
แม่น
ว่าเรื่องอัน กระติ้วกระตัง แม่ยายจื้นก็บอกเป็นคนแน่นอนถ้าขอกะให้
แม่น แม่น บรรยากาศในป่าพี่น้องเข้ามาคนเดียวก็สิระวังระเวอยู่นะย่านพี่น้องเอ้ย อันนี้มาสองคนก็ทำแม่กับใครแน่ มีแต่ป่าบ่มีฮอดคน เฮาเองเฮายังย่าน ตะเวนฮักก็ขึ้นในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยตะเวนฮักก็ส่อง ลมหนาว
ท่านแม่อยู่ใกล้แม่เอาหดน้ำของมือยาแม่แท้สิงาม
เจ้าเขาบอกปลูกอยู่หน้า
แม่บ่ได้อยู่ใกล้
<coughs> เจ้าเขามาปลูกในป่า น้องเฮาสิแม่ปลูกแล้วละเมื่อเนาะ คลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี